การที่มีแฟน แล้วแฟนไปดันแต่แต้ม ปล่อยให้เราต้องมาดันแต้มคนเดียว มันไม่ได้น่าเศร้าขนาดนั้นนะ แต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเศร้ามากที่สุดก็คือ
ไม่มีแฟนค่ะ จีบได้
มีผู้ใดเป็นคือเราบ่ ฮักคนคนหนึ่งไปแล้วอะ พยายามมองข้ามคนอื่นเพื่อเลือกเขา แต่บ่รู้ว่าคนคนนั้นน่ะเขาจะฮักเราคือสิ่งที่เราฮักเขาบ่ คือแบบ เป็นคนที่รอเก่งมาก รอเขาเบิดมื้อเลย ถ้าเขาแบบกลับไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นอะ กลับไปให้ความสำคัญกับคนอื่นอะ ทั้งทั้งที่แชตเราอะเขาก็บ่ทันได้ตอบ มีไผโง่ขนาดนี้บ่
อดทนหน่อยเว้ยวอก เดี๋ยวเรื่องทั้งหมดนี้มันก็ผ่านไปเองอะมันก็เหมือนกับตอนที่เราอกหักครั้งแรก ตอนนั้นนี่มันเจ็บนะ เจ็บจนอยากจะตาย แต่ว่าพอมาตอนนี้ ถ้าเรามองย้อนกลับไป เราก็คงมานั่งบอกตัวเองว่า ตอนนั้นกูเป็นบ้าเลยวะ กูจะร้องไห้ไปทำไม ชีวิตมันก็แค่นี้แหละ
ถ้าแฟนเก่าของแฟนเราทักมา แล้วแฟนเราตอบ แสดงว่าเขายังคิดถึงกันไหม เขายังคุยกันอยู่ ทั้งๆที่มีเรา นั่นหมายถึงว่าเขาไม่ได้รักเรา เขาแค่อยากมีเราให้เหมือนแฟนเก่าเขาเท่านั้น เพราะถ้าเขารักเราจริงๆ เขาจะแคร์ความรู้สึกเรา เขาจะไม่ปล่อยให้เราน้อยใจ เรื่องเล็กๆน้อยๆ ถึงแฟนเก่าเขาจะทักมา แต่เขาก็ไม่จำเป็นต้องตอบ ไม่จำเป็นต้องไปรักษาน้ำใจคนเก่า แต่ถ้าเกิดว่าสองคนนั้นเขายังรักกันอยู่ เราก็ควรที่จะปล่อยให้เขากลับไปคืนดีกัน ส่วนเราอ่ะก็ถอยออกมา ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บ แต่เราก็ควรที่จะยินดี
ความเนาเนาบ่สำคัญ ทักไปบอกเลิกอายยังบ่เปิดอ่าน
เราก็รู้แหละ ว่าแกก็ต้องมีเหนื่อยมีเบื่อบ้าง ที่ต้องมาคบกับคนแบบเราอะเราก็ขอโทษนะ ที่บางครั้งงี่เง่าเอาแต่ใจนิสัยเด็กไปหน่อย แต่ก็อยากบอกให้เธอรู้ไว้นะว่าเป็นกับเธอแค่คนเดียว ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ารัก รักคำเดียวเลยนะ ก็มีเธอคนเดียวอะจะไม่ห่วงเธอแล้วจะให้เขาไปห่วงใครล่ะ
เลิกหลอกตัวเองได้แล้วนะ ว่าเขาจะกลับมา เขาเดินไปไกลเกินกว่าที่จะหันหลังกลับมาแล้ว มีแต่เรานั่นแหละ ที่ยังหลอกตัวเองอยู่อะ รักตัวเองให้มากๆ แคร์ความรู้สึกตัวเองบ้าง อย่าไปเสียเวลาจมปลักอยู่กับจุดๆเดิมเลย
แกรู้ไหม ทำไมเราถึงชอบให้แกค้างสายกับเราทุกๆคืน สำหรับเรา เราคิดว่ามันคือความสบายใจอย่างหนึ่ง ถึงแม้เราจะอยู่ไกลกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เราก็โทรคุยกันได้ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ทำให้เรา เอ่อไม่ต้องคิดมากมั้ง ว่าแกจะไปคุยกับคนอื่น